วันเวลาก็ผ่านไปผ่านไป เข้าสู่เดือนสุดท้ายของปี ปีสากล แล้วก็จะหมด เดือนหมดปี ชีวิตของคนเราก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับวันเวลา แม้ว่าวันเวลา ไม่สามารถที่จะจับต้องได้นะ ที่จะเอา สิ่งต่างๆมาจับต้องวันเวลาให้เห็นเป็นรูปธรรม ก็ไม่สามารถ แต่การโคจรของดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เป็นต้น ที่มีการ ผันผ่านไปแล้วก็เป็น เหตุเป็นปัจจัยให้คนเราได้มีการกำหนดจดจำ ว่าวันนั้นวันนี้ การที่เรารู้วันเดือนปี ก็เป็นการ ดีอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราได้รู้ว่าชีวิตของเรา ผ่านไปมากน้อยแค่ไหน เหลืออยู่อีกแค่ไหน สัตว์ที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ ก็มีระยะเวลาของมัน ระยะเวลาของสัตว์แต่ละคนแต่ละท่านก็มีความสัมพันธ์กับเหตุปัจจัยหลายอย่าง กรรมจิตอุตุอาหาร กรรมก็เป็นตัวที่จะทำให้ วิบากและกรรมชรูปดำเนินไป เพราะว่ากรรมที่เคยทำไว้ในกาลก่อนที่ทำให้เราได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์ ก็จะเป็นตัวกระทำให้วิบากและกรรมชรูปของเราเป็นไป จิตใจ ที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่เราได้ประสบหรือกระทบกับอารมณ์ ก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่จะทำให้อัตภาพร่างกายของเรามีความเปลี่ยนแปลง เพราะ รูปที่เกิดจากกรรมก็อย่างหนึ่ง รูปที่เกิดจากจิตก็อย่างหนึ่ง บางครั้งโรคภัยไข้เจ็บก็เกิดจากกรรม บางครั้งโรคภัยไข้เจ็บก็เกิดจากจิต ฉะนั้นแม้ว่าอัตภาพร่างกายของเรา ที่ได้มาเป็นไปด้วยอำนาจของกรรมเก่าส่วนหนึ่ง แต่ณปัจจุบันก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับจิต จิตที่เกิดขึ้นเป็นไปแต่ละครั้งถ้าใครก็ตาม บริหารจัดการกับจิตไม่ดี ก็จะเป็นปัจจัย ทำให้อัตภาพร่างกายมีความผิดปกติ เวลาเครียดขึ้นมา หรือว่ามีความต้องการมีความ โกรธ ขึ้นมาก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ รูปร่างหน้าตาของบุคคลนั้นเปลี่ยนไป นั้นจิตก็เป็นตัวการอย่างหนึ่งที่จะทำให้อัตภาพร่างกายของเรามีความเปลี่ยนแปลง อุตุก็เช่นเดียวกัน ความเย็นความร้อนที่เกิดขึ้นเป็นไปช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าหนาว ความเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้จิตใจของผู้คน มีความผิดปกติ แม้แต่อัตภาพร่างกายก็เช่นเดียวกันก็มีความผิดปกติแปลกไปจากเดิม ก็สังเกตจิตใจ สังเกตร่างกายของตนเองให้ดี เพราะว่าเวลาที่จิตใจเปลี่ยนแปลงร่างกายเปลี่ยนแปลง อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ทำให้จิตใจของเรากระเพื่อม เกิดความรู้สึกชอบใจไม่ชอบใจเกิดขึ้นมา อาจจะเป็นเหตุให้เรากระทำการใดๆก็ตามที่อาจจะผิดศีล ผิดธรรม อันนี้ก็ต้องศึกษาสังเกตจิตใจของตนเอง อาหารก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่จะทำให้ สุขภาพของเรา ที่จะดำเนินไป อาจจะทำให้โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเพราะอาหารเป็นปัจจัย ฉะนั้นกรรมจิตอุตุอาหาร ก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับสัตว์ที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ เราไม่สามารถที่จะไปกะเกณฑ์ว่าเราจะมีอายุได้เท่าไหร่ เพราะว่าอายุของสัตว์ทั้งหลายขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยหลายอย่าง บางครั้งบางคนตายเพราะสิ้นอายุ บางครั้งบางคนตายเพราะสิ้นบุญสิ้นกรรม บางครั้งบางคนตาย เพราะอุบัติเหตุ บางครั้งบางคนตาย เพราะสิ้นทั้งบุญ สิ้นทั้งอายุหรือสิ้นทั้งกรรม ดังนั้นเวลาที่เรา ได้อัตภาพในการ ดำเนินชีวิตในแต่ละภพชาติ การ ได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้พระธรรมคำสอนในภพชาติหนึ่งๆจึงเป็นความดีนะเป็นความดีงามของเราท่านทั้งหลาย ณ ปัจจุบันสื่อกระแสสังคม ที่ ปรากฏได้ยินได้ฟังทางสื่อโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook ที่หลายรูปหลายท่านอาจจะได้ยินได้ฟัง ก็มีญาติโยมมาพูดธรรมะ ให้กับพุทธบริษัทได้ฟัง พูดไปพูดมานะก็ทำให้เกิดความชื่นชมทำให้ผู้คนที่ฟังในชื่นชมยินดี แต่ในการพูดแต่ละครั้งแต่ละครั้งอาจจะมีการพูดพาดพิงถึงพระเจ้าพระสงฆ์ เมื่อมีการพูดพาดพิงถึงพระเจ้าพระสงฆ์ การได้ยินได้ฟังในด้านเดียว จึงเป็นเหตุให้ พุทธบริษัท เกิดความเสื่อมถอยศรัทธาในพระรัตนตรัย เสื่อมถอยศรัทธาจากพระสงฆ์ เราหนึ่งในฐานะเป็นพระสงฆ์ แม้ว่าจะยังไม่ใช่เป็นพระอริยบุคคล แต่ว่าโดยสมมุติ สมมุติในที่นี้คือ เป็นพระสงฆ์โดยสมมุติที่สามารถทำสหกรรมใดๆก็ได้ไม่ว่าจะเป็นอปโลกนกรรมยติกรรมยติทุติยกรรมและก็ยติจตุตกรรม เราก็สามารถทำได้เหมือนอย่างพระอริยเจ้าทั้งหลาย ฉะนั้นเวลาที่เราได้ยินได้ฟัง เกี่ยวกับเรื่องของ พระธรรมคำสอน โดยเฉพาะในยุคปัจจุบัน ผู้ที่มีชื่อเสียง ผู้ที่ได้รับการยอมรับในแวดวงสังคม กล่าวว่าการบวชเข้ามาในธรรมวินัยนี้ไม่ได้มีประโยชน์อะไร ไม่ได้ทำให้บุคคลผู้เป็นบุพการีได้บุญแต่ประการใดอย่างนี้เป็นต้น การทำอย่างนี้การพูดอย่างนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้กุลบุตรผู้ได้ยินได้ฟังแล้วมีความเข้าใจว่าการบวชไม่ได้จำเป็นอะไรไม่ได้เป็นการตอบแทนทดแทนบุญคุณของพ่อแม่อย่างไร พ่อแม่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย นั้นการที่เราได้ศึกษาเล่าเรียน เราก็รู้ด้วยตนเองว่าการบวชของเรามีประโยชน์อย่างไร บุคคลผู้เป็นบุพการีนะมีประโยชน์ได้รับประโยชน์อะไรจากเรา จากที่เราเคยได้เห็นนะฮะมีพระบวชใหม่เข้ามาในธรรมวินัยนี้ มาอยู่ที่วัด ปรากฏว่า พ่อแม่ที่เคยอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน กลับมาเช่า เช่าคอนโดบ้าง รีสอร์ทบ้างอยู่ใกล้ๆกับวัด เพื่ออะไร เพื่อที่จะได้ตื่นแต่เช้าๆได้มาตักบาตรใส่บาตรพระลูกชาย นี่เป็นปัจจัยนะฮะการบวชของพระลูกชายนะแต่ว่าเป็นพระก็ว่าเป็นบุคคล การที่โยมพ่อโยมแม่ ได้มาใส่บาตรได้มาฟังธรรมถวายทานสนทนาธรรมอะไรต่างๆ ก็เป็นบุญที่เกิดขึ้นในคราวที่ให้ทาน บุญก็เกิดขึ้น ด้วยการให้เรียกว่าทานน้ำใหม่นะทานกุศล ในคราวที่สมาทานศีลรักษาศีล นะบุญก็เกิดขึ้นนะว่าศีลใหม่ ในคราวที่มีโอกาสเจริญภาวนาบุญก็เกิดขึ้นที่เรียกว่าภาวนาใหม่ แสดงว่าพระลูกชาย เป็นปัจจัยแก่กุศลจิตของบุคคลผู้เป็นมารดาบิดา ด้วยอำนาจของปกตูปนิสยปัจจัย ที่เราได้ ท่องบนสาธยายกันนะฮะ ปุคโลปิอุปนิสยปัจจเยนะปัจจโย ฉะนั้น ถ้าหากว่ามองให้ครอบคลุม ประโยชน์เกิดขึ้นกับบุคคลผู้บวชเข้ามาด้วย ประโยชน์เกิดขึ้นกับบุคคลที่ได้เห็นบางคนไม่ได้เป็นญาติของเรา ไม่ได้เป็นญาติของพระภิกษุรูปนั้นๆแต่เห็นอากับอาการกิริยาข้อประพฤติที่น่าเลื่อมใส เกิดศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยขึ้นมาได้โดยอาศัยพระภิกษุหรือสามเณรรูปนั้นๆฉะนั้นการที่เราได้มีโอกาสบวชเข้ามาในธรรมวินัยนี้ เบื้องต้นก็ชื่อว่าเราได้มาบำเพ็ญเนกขัมมะบารมี บารมีที่พระองค์ตรัสแสดงไว้มีมากมายหลายประการถ้าเรานับโดย ลำดับจำนวนก็มีถึงสิบประการด้วยกัน หนึ่งในนั้นก็คือเนกขัมมะ เนกขัมมะก็คือการออกจากกาม การที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งออกจากกามบวชประพฤติพรหมจรรย์ ก็ชื่อว่าเป็นการประพฤติเนกขัมมะ และการที่ใครคนใดคนหนึ่งจะตรัสรู้ธรรมโดยที่ไม่มีการสั่งสมบารมีให้เต็มให้บริบูรณ์ ก็ไม่ใช่ฐานะที่จะ ตรัสรู้ธรรมได้ ฉะนั้นการที่เราได้บำเพ็ญบารมีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เราก็ไม่ทราบว่าทานบารมีของเราใกล้เต็มหรือยัง ศีลบารมีของเราใกล้เต็มหรือยัง เนกขัมมะบารมีของเราใกล้เต็มหรือยัง บารมีแต่ละอย่างแต่ละข้อใกล้เต็มหรือยังเราก็ไม่ทราบ แต่ณปัจจุบันเรามีโอกาสได้บำเพ็ญเนกขัมมะบารมี ชาตินี้ที่เราได้บวชเข้ามาในธรรมวินัย เราได้บำเพ็ญเนกขัมมะบารมี อาจจะมีการกระทำใดๆก็ตามที่ทำให้เกิดความรู้สึกดีหรือไม่ดีขัดเคือง อาจจะเกิดความท้อแท้ท้อถอยในบางครั้งบางโอกาส แต่ถ้าหากว่าเราต้องการจะพ้นไปจากทุกข์ เราก็ต้องอาศัยบารมีข้ออื่นๆเข้ามากำกับเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นขันติบารมี อาจจะเป็นวิริยะบารมี เราก็ต้องอาศัยความเกื้อกูลของบารมีแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ฉะนั้นชาตินี้ถ้าเราได้มีโอกาสบวชแล้ว เราได้มีโอกาสศึกษาและเรียนพระธรรมคำสอน ก็เป็นอีกชาติหนึ่งที่เราได้บำเพ็ญบารมีประเภทเนกขัมมะบารมี บารมีนี้แหละก็จะเป็นสิ่งที่เกื้อกูลที่จะเป็นปัจจัยให้เราได้มีโอกาสประพฤติปฏิบัติธรรม กระทำมรรคผลนิพพานให้แจ้งต่อไป ฉะนั้นเวลาที่เราได้เจอเจอหรือได้ยินได้ฟังบุคคลใดบุคคลหนึ่งกล่าวธรรมสอนธรรม ก็ขอให้ได้มีปัญญาพินิจพิจารณา และที่สำคัญ เวลาที่เราได้ยินได้ฟังแล้วจิตใจเราเป็นอย่างไร เราจะกระทำการใดๆต่อจากนั้น พระผู้มีพระภาคเนี่ยไม่ได้แนะนำนะให้มีการโต้ตอบโต้แย้งทำร้ายทำลายบุคคลอื่น เวลาที่เราได้ยินได้ฟังได้มีความรู้อะไรก็ตาม ถ้าประสงค์ที่จะโต้จะแย้งอย่างไรก็ให้สังเกตจิตใจของเรา ให้ทำไปด้วยจิตที่มีความปรารถนาดีต่อบุคคลนั้นๆ ให้ข้อมูลเหตุผลแนะนำในสิ่งที่ถูกต้อง พยายามอย่าให้เป็นไปด้วยอำนาจของโทสะ ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำใครก็แล้วแต่ แนะนำบุคคลผู้เป็นลูกศิษย์ลูกหาเพื่อนสหธรรมิก หรือผู้ที่เรารู้จักคุ้นเคยจะในฐานะใดก็ตาม ก็ให้สังเกตจิตใจของเราว่ามีเมตตากรุณาหรือไม่ ถ้าหากว่าจะพูดจะบอกจะกล่าวด้วยอำนาจของโทสะ ถ้าสังเกตเห็นก็ให้ระมัดระวังสำรวมอดกลั้นไว้ แล้วก็ค่อยหาช่องทางหาโอกาสแนะนำในวาระโอกาสต่อไป ฉะนั้นการศึกษาและเรียนจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเรานำมาประพฤติปฏิบัติ ให้สมกับที่เราได้เรียน จะมากหรือน้อย จะผิดจะถูกอย่างไร ก็ให้เราได้พยายาม คำว่าจะผิดจะถูกอย่างไรก็ให้พยายามนี้ก็คือผิด ก็พยายามทำให้มันถูก ถูกก็ขนขวายทำให้ดีให้เพิ่มขึ้นต่อไป อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นก็ขออนุโมทนานะครับกับทุกรูปทุกท่าน ที่ช่วยกันบอกกล่าวสอนศึกษาพระธรรมวินัยของพระองค์ บุญใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งแต่ละครั้งก็ขอให้เราได้คิดว่าเราได้บำเพ็ญบารมีข้อใดข้อหนึ่ง ในบารมีทั้งสิบเพราะว่าเราตั้งใจบวชเพื่อการกระทำทุกข์ กระทำความสิ้นทุกข์ให้เกิดขึ้น ฉะนั้นก็ขอให้การประพฤติปฏิบัติธรรมของเราทั้งหลายจงเป็นไปโดยดี และเมื่อใดก็ตามที่เรามีความเครียดหรือมีความท้อแท้ท้อถอยให้นึกถึง การบำเพ็ญบารมีของพระผู้มีพระภาคเจ้าตั้งแต่อดีตจนถึงการตรัสรู้ การบำเพ็ญบารมีของพระอัครสาวกของพระภิกษุเถระเถรีทั้งหลาย ที่เราได้ยินได้ฟัง ว่าท่านเหล่านั้น กว่าจะได้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระอัครสาวกอสีติมหาสาวก เป็นอุบาสกอุบาสิกาผู้มีความสำคัญที่เราได้ยินได้ฟังในพระไตรปิฎกอรรถกถาท่านเหล่านั้น ไม่ได้เดินทางมาอย่างเรียบง่าย ทุกทุกท่าน ต้องเสียสละบางครั้งต้องเสียสละชีวิต บางครั้งต้องเสียสละทรัพย์สิน บางครั้งต้องเสียสละสิ่งอันเป็นที่รักที่ตนชอบใจมากมาย เพื่ออะไรก็เพื่อการได้มาซึ่งการตรัสรู้ธรรมฉะนั้นเราท่านทั้งหลายก็เช่นเดียวกันเมื่อเกิดความท้อแท้ท้อถอยก็ให้นึกถึงบุคคลมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างเพื่อให้ใจของเรามีความยินดีในการประพฤติปฏิบัติธรรมต่อไป ก็ขออนุโมทนาชื่นชมยินดีกับครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกท่าน และนักเรียนทุกรูปทุกท่านที่ช่วยกันบอกกล่าวสอนเรียนพระธรรมวินัยของพระองค์ก็ขอให้บุญกุศลที่เกิดขึ้นจากการศึกษาเล่าเรียนและประพฤติปฏิบัติตามสมควรแก่ธรรมจงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราท่านทั้งหลาย ได้มีโอกาสประพฤติปฏิบัติธรรมสะดวกและมีโอกาสบรรลุมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้ด้วยกันทุกรูปทุกท่านนะครับ